เยอะใช่ไหมไลฟ์อยู่นะเนี่ย
เธอดูเราดิ
ใครดู
อะไร นี่ จะมีใครดู
ใส่เขาเปิด
ฮะ
เราไม่ใส่ใครดูมันก็เป็นแบบคลิปคลิปหนึ่งย้อนหลังได้
อ๋อเหรอ นี่เธอไปถ่ายเขาสไลด์หมูดิ
นี่ก็อยู่อยู่ในคลิปนะไม่อยู่ใน
มาเนี่ย
แจ้งเตือนว่าเธอไลฟ์ อืม
โอ้
หมูปะน่าจะเป็นหมูนะ อ๋อทำให้
อ๋อดีจังเขาทำให้
อ๋อทำให้ด้วย
อย่างนี้ก็อร่อยสิ
ทำให้เริ่มต้นนะ ไม่ไม่ใครเริ่มทำให้เลย
ฮะ อ๋อดีจัง
เนี่ยเดี๋ยวรอไลฟ์ต่อ ก็ถือว่า
ใครจะมาดู โทรบอกแม่ให้แม่ดูนะ
เออรู้ เหี้ย
อืม <laughs>
อ๋ออธิบายเขาสอน
อ๋อแล้วที่เหลือทำเองนะ
เขามีคนแค่นี้เขาทำให้
เออมีคนมาดูด้วยอ่ะ
เรา
อ๋อ ไม่ได้บีบีเดี๋ยวบีบีต้อง ต้องต้องรอรับหมูจากเขาเอามานี่เราจะถ่ายเธอไม่ต้องดูหรอก ต้องเรียกไอ้โบให้มาดู
นี่ เราเราเป็นคิวสามใกล้แล้ว ต้องถ่ายตัวไม่เห็น
นี่มาแล
สรุปนะมันดูเป็นเคาน์เตอร์บาร์
้ว ฮะ ว้าวควันขโมงโฉงเฉง เธอเธอมีคนเข้ามาดูด้วยเธอทำเป็นซูมคนนู้นคนนี้ดิแต่อย่าเจอเห็นหน้าคนอื่นนะ
อืม
อย่าติดหน้าคนอย่าติดหน้าคน
อ๋อ
ผิดคนอีกโอ้ตายตายตาย Only beef. แต่ไม่ต้องไปสนใจเขานายเขานายเขา อ๋อ
ไม่มันมีหมูเขาได้หมูคู่ แต่เขาสั่งเนื้อ เมื่อกี้มันเป็นหมูเว้ย
อ๋อ เขาจะเมาเมาอย่าอย่าติดหน้าคนอื่นอย่าติดหน้าคน
ไม่ติด
ไม่มีคนมาดูสิบเอ็ดคนคือใครวะ
บอดบอดมั้ง
ใครใครมาดูคะส่งส่งแสแสดงตัวหน่อย
ใครดูอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูจริงเหรอ
หืม
สิบเอ็ดคนจริง
เออใครไม่รู้มาดู
เก้าแล้ว
กลับไปแล้วยังไม่มีอะไรได้กิน
รอรอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงเนี่ยดูดูไข่ก่อนนะ
อืม ใครมาดู
พูดให้เขาได้ยินนะ
รู้
อืม
เราก็บอกเธอเขาได้ยิน
อืม
ไล่ไล่ช่วงหมูไปไล่หมู ให้เขาดูหมูให้หมูไป
หมูอยู่ไหนอะ
นั่นไงอะไรหมูแต่ต่อไปเป็นของเราแล้ว
อ๋อ
อืมถือมา
นี่มีคนมาดูตั้งสิบสี่คนไง
อ้าวเป็นไงล่ะ ช่องเรากำลังมา
<chuckles>
ต้องอย่างเงี้ยแหละมันก็จ้าคนมันก็อยากรู้
เธอเธอมาถือดิเราต้องเตรียมตัวรับหมู
ไปซื้อที่ ที่ที่ถือ
ก็เราบอกให้เธอซื้อเธอไม่ซื้อ
สิบแปดแล้ว
<chuckles> ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหน
shabuwara
shabuwara โอซาก้าร้านนี้ต้องจองมา
จองก็ได้ไม่จองก็ได้จองก็ดี
จองเราไม่ได้เสียค่าจองเนาะ
อืมจองผ่าน Google Maps
แต่แต่มาถึงก็
รอ
ร้านเปิดพอดีก็
ห้าโมง แอบแอบดูคนอื่นกิน
นี่ไงหันไปดูเขา อย่าไปเห็นอย่าไปติดเขาอย่าไปติดหน้าเขา
ทำไม วางไว้
เอามาแล้วตาเรา
เต็มตัวเต็มเต็มตัวรับชม ใครดูวะ สงสารคนดูทุกคน กูแบบเฮ้ยเขาดูหรือว่าคนดูจริงหรือวะอยากรอดูด้วย
ไม่ได้หมูจะมาลงแล้ว
แล้วเธอจะถ่ายรูปเหรอ
หมูจะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหยิบหมูมาให้เราแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะเอาหมูมาให้เราสักที
อดทนหน่อย
ใครมาดูเนาะทุกคน
ดูยังไงว่าใครจะมาดูยี่สิบสี่แล้ว
แล้วมันดูได้ไหมว่า
ไม่ได้
ปกติมันมันมีคนพิมพ์มันก็จะรู้ไม่ใช่เหรอ
เออเราพิมพ์ให้จะรู้ว่ามันของจริง
มีคนกดไลค์ให้ด้วย
เออ คนหรือบอทกดไลค์ให้หน่อย
<chuckles> หมูกำลังจะมาแล้วทุกคน
เก้าคนจริง
เออ ใครกดไลค์
ไม่รู้
มันดูได้ไหมว่าใครมาดู
มากดไลค์ให้กัน
<chuckles> ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่จะได้กินหมู
อืมกดแคปหน่อย
เฮ้ยมาแล้ว เย้
อ๋อพอกโอเค
โอเค นี่คืออะไร
พอกอย่างเดียว
อาโชพอ <chuckles> อ่ะเดี๋ยวเขาจะทำให้เราไหม
อืมทำให้ มาแล้วพอก
ทำไมอันนี้คือ premium pork เหรอ
อืม
ทำไมสว่างจังอ่ะวาง
อืม
เขาจะทำให้เราใช่ไหม
ก็น่าเหมือนกันอ่ะ อืม มือ
<chuckles> ติดมืออีก
เออเขาหั่นหมูได้
สวยจัง
อืมแล้วเธอ which พอ with this
Yes yes ว้าว
อันนี้ mix
มันมีผักอะไร
อืมเราอธิบายให้การกิน
Uh, meat is change color, eat okay. Vegetable one minute boil please.
one minute
Vegetable one minute.
โอเค
Change color, eat okay.
เช็ค color โอเคโอเค
โอเค thank you
ดูไปก่อนมือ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 เขากล้องไง
After sauce, same sauce.
same sauce โอเค
โอเค
If you feel salty, hot water.
อ๋อ water โอเค
อุ้ย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเราจัดกล้องให้กินนะคุณดูคนไม่อยากดูแล้วอยากกินแล้ว
กินได้ยัง
กินได้แล้วหนึ่งคันหนึ่งนาทีเขาพูดเหนื่อย
เขาบอกว่า change color ไม่ใช่เหรอ
เออเหลือหนึ่งนาที
<laughs>
เป็นดาราปิดกล้อง
ใจร้ายปะ
ไงล่ะต้องซื้อต้องซื้อที่ตั้งกล้องแล้ว
<laughs>
สามสิบสองให้ดูอ่ะ
ไม่รู้อะอยากดูเรากินหรือเปล่า
บอกเลย
ไม่รู้อะเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดคนแล้วเบื่อแล้วขี้เกียจดูอะเมื่อไหร่จะกินสักทีโหไข่อย่างสวยเลย
เออไม่ได้ไปแล้ว ไปแล้วข้าวมันไม่ได้นี่หว่าอยากกินข้าวดูข้าวด้วย
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืม
ใจเย็นเดี๋ยว
อร่อย
อยากได้ข้าวอ่ะ
ข้าวก็ยังหุงไม่เสร็จเลย
เออสองคนนี้ได้ข้าวเลย
อืมเค็มปีอร่อยสุดๆนี่สิชาบูสุกี้ของจริงมันต้องเค็มแบบนี้
อืม อืม เค็มมาก
แล้วอันนี้คือที่เหลือให้เราทำเองเหรอใช่ปะ
น่าจะใช่อืมโอ้เค็มขอเค็ม
เค็ม เค็มมากอร่อย
กินครับ ไม่ไหว
แล้วเราใส่ผักได้ปะ
ไม่ไปทำอะไรไม่รู้ แต่ว่าเขาว่าเขาว่าเขาอาจจะ
เขาจะมาทำอะไรกับเราอีกไหมเนี่ย
เขาลืมข้าวเราปะ
ทำไมเธอมีเนื้อแบบเดียวเหรอ
ไม่ท้องอ่ะคุณมิก
อ๋อ เนื้ออร่อยปะ
หมู อะไรดิ เดี๋ยวเอาไปดิ
ทำให้หน่อย
อืม อืม
อ่ะ เดี๋ยวจะไปกินแล้วนะทุกคน
ถามเรื่องข้าว มาใส่ผักมา
อืม
ถามกินข้าว
แต่ว่าเนื้อชิ้นใหญ่กว่าเนอะ
เนื้อเนื้อชิ้นใหญ่
อืม
เนื้อแพงกว่า
กินหมูยัง เอาไหม
หมูไม่มีเหมือนกันมั้ง
เอาปะ
ไม่เอา ถามข้าวเลย
อืม
สิบสอง
อืม อร่อย
เหลือสิบสองอ่ะขึ้นไปกันแล้ว
โอเคไป
พอแล้วกินละ
โอเค บ๊ายบายทุกคน
กี่นาทีเนี่ย
สิบเอ็ดนาที ให้ทิ้งไว้ก่อนนะ
ไม่ไปแล้ว
พอแล้ว
กินข้าวตรงเนี้ย
กินข้าวแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเข้ามาดูนะคะ
เดี๋ยวรอ มาดูคลิปเต็ม